เฮ็ดเป็นงานศิลปะลวดลาย เป็นทางเดินถ้ามีแสงไฟจะประกายเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ พี่น้องครับพี่น้องครับตอนนี้บาวโบอยู่ที่ นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหนี่คือห้างไอคอนสยามนะฮะอีกหนึ่งชั้นของห้างไอคอนสยามพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากด้านบนนะฮะจะเป็นชั้นเจ็ดที่บาวโบขึ้นไปนะฮะถัดลงมาตรงนี้จะเป็นนะฮะ ตรงอ่า Apple Store เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นพื้นที่ของ อ่าสวนนะพี่น้องนะสวนที่อ่าสามารถนะฮะนั่งทำกิจกรรมนะฮะ สบายๆเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวมุมนี้เลยพี่น้องเอ๋ย ตื่นตาตื่นใจขนาดเลยบาวโบเองก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเห็นและก็สัมผัสรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาฟังนี้ก่อนก็แล้วกัน ถัดจากฝั่งนี้จะมองออกไปทะลุนะฮะกระจกไปจะเห็น แม่น้ำนะฮะที่มีความยิ่งใหญ่แม่น้ำเจ้าพระยา ด้านล่างก็จะเป็นโอ้โหนักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาเที่ยวห้างไอคอนสยามของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าวตึกสูงใหญ่ที่ตระการตาบอกกันเลยว่านี่คือไทยแลนด์นะฮะมองไปฝั่งนู้นจะเห็นสะพานทาสาทรนะฮะหรือว่าสะพานตากสินนั่นเองว้าว
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ท่านสามารถใช้บริการรถแท็ก
สวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวยงามตื่นตาตื่นใจนะฮะสวนใหม่ที่ร่มรื่นนะฮะเป็นสวนหย่อมนะฮะพื้นที่ขนาดนี้นะฮะประเทศไทยเพิ่นยังจัดเตรียมไว้เพื่อ เป็นปอดนะฮะหรือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะ อยู่ในมุมมุมตึกเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นตึกไอคอนสยามนะฮะแมกโนเลีย วอเตอร์ฟรอนต์เรสซิเดนซ์ณไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ
Taxi and Cab Taxi
อ้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่เลยพี่น้องเอ๋ยไอคอนนะฮะสยามปาร์คเนาะพี่น้องเนาะ
Skytrain is accessible
อือหือต้นไม้ที่จัดเป็นสวนใหญ่ๆพี่น้องเอ๋ย
Stand in front of
ฟ้าบ
two is
บาวโบเดินทางมาฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมาจากฝั่งที่เป็น Apple Store เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เดินทะลุออกมานะฮะด้านนี้ ถ้าท่านผู้ชมย่างขึ้นมาด้านบนนะฮะน่าจะเป็นชั้นที่สามเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยนะฮะจะมีจุดนั่ง นี่เลยนะฮะนั่ง เฮ็ดกิจกรรม
Alive
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้พี่น้องเอ๋ย
Digital Immersive ที่ทรง
นี่เลยประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะห้างของเมืองไทยเพิ่นให้ความสำคัญขนาดนี้เลยเด้อพี่น้องเอ๋ยลูกค้าหรือว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยจะได้มีโต๊ะเก้าอี้นั่ง อย่างสบายเลยพี่น้องเอ๋ย
ที่มีอิทธิพลต่อศิลปะและวัฒนธรรม
มองจากฝั่งนี้ ตรงๆเลยพี่น้องเอ๋ยทะลุออกไปเห็น
เปิดเผยความลับของโมนาลิซาเป็นครั้งแรก
ว้าวเห็นตึกนะฮะตึกสูงใหญ่ถัดจากซ้ายนะครับ
ตั้งแต่วันนี้
แล้วมาตรงกลางแล้วก็ไฟทางฝั่งขวา
Dear valued
บาวบูจะลัดเลาะไปฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะถึงเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงความตื่นตาตื่นใจของประเทศไทย นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยจัดให้นะฮะนักท่องเที่ยวเมื่อได้มาเยือนประเทศไทย โอ้โห เดี๋ยวบาวบูจะย่างเลาะไปทางด้านซ้ายสักก่อนเนาะพี่น้องแล้วจึงย่างเลาะไปฝั่งนี้ อ่ะมาฝั่งนี้เลยก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้จะเป็นน้ำตกนะพี่น้องเอ๋ยที่จะได้ยินเสียงนะฮะเมื่อเราเข้าไปในป่าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อทางผู้ชมเข้าไปในป่าจะเห็นเสียง น้ำไหลหรือว่าน้ำตก ระวังเด้อพี่น้องจุดนี้จะเป็นบันได ต่างระดับพื้นที่ต่างระดับ ฝั่งนี้เลยจะเป็นน้ำตกไอคอนสยาม สวยงามพี่น้องสวยงาม โอ้ งามบ่พี่น้องงามบ่อลังการบ่พี่น้องเอ๋ยนะก่อนหน้าที่บาวโบขึ้นไปด้านบนเนาะพี่น้องเนาะชั้นที่เจ็ดแล้วก็มองลงไปด้านล่างจะเห็นนะฮะ อ่าแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นตึกสูงใหญ่เห็นการแสดงระบำน้ำพุที่ตื่นตาตื่นใจ อ่าฟังนี่พี่น้องฟังนี่มุมนี้ ว้าว นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยจัดให้นะฮะ แบบบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาติล่ะประเทศไทยเพิ่น เฮ็ดให้ขนาดนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดอีหลี สุดยอดเมืองไทย บ่เป็นสิ่งที่แปลกใจนะครับว่า อ่าคนทั่วทุกมุมโลกนะฮะจะติดใจหรือว่าจะหลงใหล อ่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว อีกมุมมุมหนึ่งของการรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ ด้านล่างจะเป็นน้ำพุนะฮะ จะมีการแสดงระบำน้ำพุเป็นรอบๆเด้อพี่น้องเอ๋ย มองไปจากมุมนี้ ว้าวสวยงามพี่น้องเอ๋ย จากมุมนี้บาวบูจะย่างไปฝั่งนี้ทุกท่าน อีกมุมฝั่งด้านนี้สุดเลยนะครับลงไปจะมีงานศิลปะอีกชิ้นงานหนึ่งที่บาวบูเองอยากนำเสนอทุกท่านเมื่อมาสถานที่แห่งนี้แล้วจะเป็นทางย่างกระจกแก้วลงไป เห็นความอีกหนึ่งตื่นตาตื่นใจเด้อพี่น้องเด้อ จากมุมๆนี้นะฮะมองไปจะเห็น น่าจะเป็นวัดพระแก้ว โหด้านล่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป้าสวนนะฮะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เอ่อ บ่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเนาะ ถ้าจากจุดวาวบูยางมานะฮะจะย่างลงไปด้านล่าง อันนี้จะเป็นทางเดินนะครับผมสกายวอล์กทางเดินนะพี่น้อง แต่สิ่งที่แปลกตา ฝั่งนี้เลย อันนี้คือแก้วนี่พี่น้องกระจกแก้วที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นงานศิลปะลวดลาย เป็นทางเดินถ้ามีแสงไฟจะประกายเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยท่านผู้ชมเองสวยงามนะฮะ เป็นงานศิลปะที่เกิดจากเศษแก้วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า กระจกแก้วนั่นเอง อ่ามองทะลุไปด้านนอก จะเห็นนะฮะเรือนะฮะเรือจัดเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ป้าตะการตาเลยมุมเนี่ย สุดยอดประเทศไทย สุดยอดอีหลี ถ้าจากมุมนี้ที่บาวบูยางกายไปลงมาเนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กถอยมาด้านหลังจักหน่อยนะฮะ แล้วก็เดินไปทางด้านหน้า เป็นทางยางนะฮะด้านซ้ายก็จะเป็นอ่างานศิลปะจากกระจกแก้วเนาะที่สื่อออกมาพี่น้องเอ๋ย ว้าวนะฮะสื่อเรื่องราวของความเป็นไทยนะฮะพี่น้องเอ๋ยจะเห็นอ่าเหมือนวัดอรุณนะครับ หรือว่าเป็นอ่าน่าจะเป็น อ่าศิลปะนะฮะทาง อยุธยาหรือว่าเป็นนครพนมเด้อพี่น้องเอ๋ยพระธาตุพนม นะถ้าว่าบ่จำบ่ผิดนะพี่น้อง โอ้โห สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งไกลๆเด้อว่าคืออีหยังเนาะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็นศิลปะงานกระจกแก้วเด้อพี่น้อง นี่คืออีกจุดหนึ่งนะฮะฝรั่งเพิ่นเห็นเพิ่นตื่นตาตื่นใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหเพิ่นบอกเลยว่า อาจจะตะลึงและก็ทึ่งนะฮะ ในงานศิลปะนะฮะถ่ายรูปเอาไว้นะครับพี่น้องครับ นี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยห้างไอคอนสยามนะฮะจุดนี้อยู่ที่ถนนเจริญนครเนาะพี่น้องเนาะ ฟังชื่อว่าถนนคำว่าเจริญกะยังขนาดนี้แล้วพี่น้องเอ๋ย ขอยืมคำของบ่าวเตยเพิ่นมาใส่เด้อเพิ่นบอกว่านะฮะเพิ่นบอกว่า ประเทศไทยนะฮะบ่จำเป็นต้องขาย อ่า สิ่งอื่นใดเนาะพี่น้องเนาะนะฮะขายแค่วิวความงามของเมืองไทยก็ ถือว่าเกินคุ้มแล้วพี่น้องเอ๋ยนะถือว่า เงินเข้าประเทศหลั่งไหลเข้าประเทศแบบโอ้โห บ่หวาดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะกลัวแบบบ่หวาดบ่ไหวนะครับ เพื่อนบ้านเพิ่นก็ถกเถียงกันเรื่องคำว่าขายชาติอยู่นะฮะประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยขายวิวนะฮะขายวิวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่นก็ เข้ามาชมวิวของเมืองไทยและวัฒนธรรมของเมืองไทยนะฮะ เพียงพอแล้วพี่น้องเอ้ยส่ำนี้นะฮะก็ถือว่าประเทศไทยมีเงินเข้าประเทศอย่างมากมายมหาศาล ว้าว มักหลายมุมนี่มักแฮงอีหลีบ่าวโบ้ก็มายามใดก็บ่เบื่อจักเทื่อบ่น่ายจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สุดยอดประเทศไทย ฝรั่งก็ทึ่งในความงามของประเทศไทย โอ้โหท่านผู้ชมลองเบิ่งดีๆนะฮะนี่คืองานศิลปะเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เกิดจากกระจกนะฮะกระจกที่เป็นกระจกแก้วเนาะพี่น้องเนาะ นำมาต่อเนี่ยฮะ ให้เป็นลวดลายเนี่ยฮะ ที่นี่ห้างไอคอนสยามเนี่ยฮะ ว้าว ฝรั่งเพิ่นก็ตะลึงเนาะพี่น้องเนาะมักหลายมุมนี่ เอาบาโบจะย่างขึ้นไปด้านบนนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศอีกเทื่อนึงกันแล้วกัน นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเมืองไทยอย่างมีความสุขอย่าง แบบว่าคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วก็ถือว่าบอกต่อกันไปปากต่อปากนะฮะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วได้เห็นสิ่งที่แปลกใหม่นะฮะแปลกตาสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ บ่แปลกใจหรอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะว่าเมืองไทยแต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกเทศกาลนะฮะจะมีนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมเยือนอย่างบ่ขาดสายนะฮะ บ่าวโบเองเห็นแล้วก็ภูมิใจแทนเมืองไทยนะฮะภูมิใจแทนประเทศไทยภูมิใจแทนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ในนามที่บ่าวโบเองก็เป็นแรงงานลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยนะฮะก็เก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้นะฮะขอบคุณเมืองไทยเด้อนะฮะที่ให้เวียกเฮ็ดงานทำนะฮะขอบคุณเมืองไทยที่ให้โอกาสนะฮะในการนำเสนอสิ่งดีๆสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจเนาะ ว้าวมุมนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ถัดขึ้นไปมุมนี้ ว้าว เป็นภาพอีกภาพบรรยากาศหนึ่งที่บ่าวโบเองได้เก็บมาฝากตอนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะก็มาได้เด้อที่ห้างไอคอนสยามนะฮะ ว้าวสวยงามพี่น้องเอ้ย ว้าวมุมนี้ วิวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาท่านผู้ชมนะฮะสำหรับท่านที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของ บ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องสิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองขอกล่าวคำว่า สำบายดีสวัสดีครับ